Aurapin Wellness Clinic เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ชูแนวคิด Wellness in Harmony สุขสมดุลจากภายในที่งดงามในแบบของคุณ เน้นการดูแลสุขภาพและความงามแบบเฉพาะบุคคล ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและแพทย์เฉพาะทางด้านการป้องกันโรค ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ หวังสร้างแลนด์มาร์คใหม่ ด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพใจกลางหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Aurapin Wellness Clinic โดยคุณหมอโม แพทย์หญิงอรพินกิติพิทยา ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการได้ฤกษ์จัดงาน Grand Opening อย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจาก นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหิน และพลตำรวจเอกชิดชัย วรรณสถิตย์ อดีตรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานภายในงานยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบสุขสมดุล และไขปัญหาสุขภาพภาวะวัยทอง ที่เกิดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย โดยแพทย์เฉพาะทางด้านสูตินรีแพทย์ และแขกรับเชิญมาร่วมแชร์ประสบการณ์ตรงค่ะ
ที่คิดเองเลยค่ะ จากการที่เรียนทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดโรคมาค่ะ ก็เลยคิดโมเดลนี้ขึ้นมาเองเลยค่ะ
ในประเทศที่เจริญแล้วอย่าง อังกฤษ อเมริกาเขามีแบบนี้ไหม
มีมานานแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วค่ะ สามารถมาใช้ได้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ จริงๆเราอยากดูแลทุกคนค่ะ ให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ไม่ไม่มีโรคภัยค่ะ คือหลายๆที่แล้วก็หลายๆคนอาจจะมองว่า wellness ก็คืออ่าการแพทย์ทางเลือก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ มันคือการป้องกันโรคค่ะ ก็เลยอยากจะมุ่งเน้นที่จะสร้างคลินิกนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเน้นเรื่องการป้องกันโรคเป็นหลักค่ะ ก็คืออ่าถ้าเกิดว่าก็คือคลินิกของเรานะคะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่เราเน้นเรื่องการดูแลเฉพาะบุคคลค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสุขภาพเชิงลึกหรือว่าการรักษาต่างๆที่เน้นการดูแลแบบเฉพาะบุคคลค่ะเป็นการตรวจอุจจาระเพื่อที่จะดูว่า เรามีจุลินทรีย์อะไรบ้างแล้วก็ขาดจุลินทรีย์ตัวไหนโดยเฉพาะค่ะแล้วก็จะมีการผลิตจุลินทรีย์ตัวที่เราขาดโดยเฉพาะมาให้รับประทานเพื่อที่จะให้เกิดสมดุลจุลินทรีย์เฉพาะของตัวเราเอง HIFEM Chair ก็คือ เป็นเทคโนโลยีที่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อที่จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหดแล้วก็คลายตัวคล้ายๆกับการออกกำลังกายแบบ Kegel Exercise ค่ะช่วยให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ช่วยลดอาการไอจามปัสสาวะเล็ดหรือว่าการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ซึ่งช่วยได้ทั้งในผู้ชายและก็ผู้หญิงค่ะปกติแล้วอะค่ะก็คือทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะหกครั้งก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า เอ่อถ้าสมมติคนที่เพิ่งเพิ่งเริ่มมีอาการแบบน้อยๆอะค่ะก็อาจจะหายเลยแต่ถ้าคนที่มีอาการหนักค่ะอาจจะต้องต่อคอร์สสองแต่ว่าก็จะรู้สึกได้เลยว่าดีขึ้นค่ะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะป้องกันโรคดูแลสุขภาพแบบเชิงลึกหรือว่าดูแลสุขภาพแบบเฉพาะบุคคลนะคะก็ขอเชิญที่ Aurapin Wellness Clinic ค่ะ